ผมดร.วสันต์ อริยพุทธรัตน์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งและก็ CEO บริษัท KEEEN จำกัดครับจุดเริ่มต้นของนวัตกรรม KEEEN นะครับก็เกิดจากความคิดในเรื่องของการอยากจะมีธุรกิจที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเราก็เลยได้ ศึกษางานวิจัยนะครับใน ทั้งของในต่างประเทศนะครับแล้วก็ทั้งของในประเทศไทยนะครับว่ามี เทคโนโลยีอะไรที่สามารถจะมาตอบโจทย์อุตสาหกรรมให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่มีผลกระทบต่อ ธรรมชาติเราก็ตั้งใจอยากจะให้แบรนด์นี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทนของแบรนด์ประเทศไทย นะครับ Brand of Country ในการที่จะให้ในต่างประเทศหรือในโลกรู้ว่าผลิตภัณฑ์ไทยเนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรม PM Award เนี่ยเป็นรางวัลที่เป็น branding อย่างหนึ่งให้เห็นว่าเราได้รับการยอมรับว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยหรือว่าธุรกิจนี้มีความมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ เติบโตนะครับไปกับตลาดที่ มีการใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตลาดยุคใหม่ผมคิดว่าในยุคหลังจากนี้ไปนะครับเขาเรียกว่ายุค New Normal นะครับคือทุกคนเนี่ยกระทบหมดอยากให้มองวิกฤตครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสครั้งใหม่นะครับเป็นการรีเซ็ตโลกใหม่เลยสิ่งที่อยากจะฝากผู้ประกอบการก็คือให้ไปศึกษาดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรแล้วตัวเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านไหน ยุคโลกจากนี้ไปเนี่ยเป็น สังคมของคนที่ต้องรู้จริงจะต้องมีองค์ความรู้จริงนะครับแล้วก็นำเอาองค์ความรู้จริงเนี่ยเอามาพัฒนา สิ่งใหม่ๆนะครับที่เรียกว่านวัตกรรมเนี่ยนะครับเอามาพัฒนาธุรกิจเพื่อให้ตอบโจทย์พฤติกรรมใหม่ซึ่งก็คือตลาดใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นโลกแห่งโอกาสใหม่จริงๆนะครับ